ให้ไอหน้าจอเปลี่ยนมาให้แล้ว Which year is it? 2030. นี่อันนี้รถพี่โด CX-5 โมนิวนี้สวยมากเลยนะ ผมชอบนะ กระจังหน้าแบบสวยเลยอะ แสง
ลมแรงมาก โอ้ยแต่น่าจัดกัน แต่หน้าแดงนะ
บอกก็จะไปไหนอะไรยังไง
ทีนี้เราจะไป
ไปไหนคะ
ดู
ไปดูรถนะคะ
รถในฝัน
รถในฝันของใคร
ของคนไม้
<laughs>
ซึ่งก็คงจะอยู่ได้แค่ในฝันต่อไป
เฮ้ย ไม่น่ารักเลยนะ ถ้าดูปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าวันนี้จะไปดูรถนะคะไปข้ามถนนก่อน
ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดวิกตอเรีย
ตลาดวิกตอเรีย
วิกตอเรีย
<laughs> คนไทยสุดๆ ก็ล็อกกุญแจมือไปเลยเป็นไง
ปกติ
ปกติเห็นได้ทุกวันนะ
แปลกๆที่เรื่องแปลกๆทุกวัน
<laughs> แปลกไหม แปลกแต่ปกติใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนไปเราไป กินข้าวกันก่อนเนาะ เจ๊อยากกินอะไรครับวันนี้
อยากกินร้านไทยเปิดใหม่
เป็นคนไทยที่กินอาหารไทยทุกวัน
ใช่
จนแม่ถามว่าอาหารฝรั่งอร่อยไหมเจ๊บอกว่าไม่
ไม่ได้กิน
รู้ <laughs> ไม่ได้กิน
แล้วในเมืองมันไม่หนาวนะคะคนอยู่บ้านเราหนาว
มันมีแดดไงคะ
ลมแรง
แถวบ้านเรามัน
ดูรถ
อึมๆคึมๆเนาะ อันไหน
สวย
อ๋อ คล้ายๆรถที่เราจะไปเอาวันนี้นะ
ตำรวจเลยจ้ะ
มันคือรถสปอร์ตเหมือนกันค่ะ ไปแล้วเดิน2 นาที
ตอนนี้เราก็
ถึงแล้วครับถึงที่นัดแล้ว
มาถึงแล้ว
แต่โทรหาเขาไม่ติด
ติดต่อเขาไม่ติด
ติดต่อไม่ได้เลยอะ
ไหนดูซิตรงนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้ก็น่าอยู่เนาะ
เออ น่าอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมลองโทรหาเขาอีกทีนึง 041445. No? Yeah, I'm the one who wanna buy your car. Yeah, sure. Take your time. ติดต่อได้แล้ว อยากลองเดาไหมว่ารถอยู่ไหน ไปดูไหม
ไป เห็นปะมีรถสีแดงสองสามคันเลย
เออ
เหมือนจะคันนั้นนะ
ไม่เหมือนกับคันนู้นเลยนะเนี่ย
เออไปดูคันนู้นดีกว่าเฮ้ยแต่คันนี้ก็
คันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
Oh my god! ไปไหน ที่พักข้างหลังนี่ มาถึงเข้ามาตรงนี้เฉย เขาให้ไอ้หน้าจอเปลี่ยนมาให้แล้ว Which year is it? That is mileage is just 66, right?
65, yeah.
65.
Yeah.
This is the real one? No. Wow. <laughs>
Because this is a previously repairable written up. Yeah, I've seen that.
Yeah.
That's why
You told me. You told me.
It
Oh, I see. Minor change ตัวGR right?
GR.
GR and 6 ลองเข้ามาดิเข้ามานั่งข้างใน
ครับทุกคนเนื่องจากเสียงลมในคลิปนะฮะมันแรงมากเลยครับยังไงไมค์ขออนุญาตพากทับตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม หลังจากที่เราเจอเจ้าของรถนะครับแล้วก็รถคันที่เราอยากจะซื้อนะครับเรามาดูเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ทำการทดลองขับเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือวนอยู่ในลานจอดรถแล้วก็ออกถนนใหญ่สักนิดนึงนะครับ ไมค์อยากดูว่า ลองขับจริงๆอารมณ์ความรู้สึกเราจะ ตอบสนองยังไงกับรถคันนี้นะครับผม หลังจากนี้ก็เข้าถึงช่วงตัดสินใจแล้วครับว่าจะเอาไม่เอาอะนะ
ชอบไหม
ชอบ
นั่นแหละครับ ถ้าปากพูดว่าชอบขนาดนี้แล้วก็ คงต้องซื้อแหละฮะ น่าเสียดายจริงๆรับรถทันทีไม่ได้นะครับ มีภารกิจต้องบินไปซิดนีย์นะครับผม ไฟล์ก็ไม่ยาวครับ บินตรงจากเมลเบิร์นเลยนะครับ 1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงครับซิดนีย์ landing เสร็จแล้วก็ เดินเข้าที่พักโรงแรมนะครับ เช็คอินได้ประมาณบ่าย 2นะครับผม ภารกิจหลักๆที่มาในครั้งนี้นะครับ ก็คือมางานแต่งเพื่อนของภรรยาผมนะครับ
โรงแรมน่ารักมาก
มาอยู่ออสเตรเลียเหมือนกันเลย แต่เพื่อนภรรยาผมมาอยู่ซิดนีย์นะฮะ รอบนี้ก็มีเพื่อนๆบินมาแสดงความยินดีจากเมืองไทยเยอะแยะเลยนะครับ เจอนานๆเจอกันทีก็ภรรยาผมก็คงไป hang out กับเพื่อนๆนะ <laughs> โอ้ดูเดินชนกัน เราไป Blue Mountain นะครับ ไปดูวิวสวยๆนะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับผม แต่ขออนุญาตไม่ลงภาพงานนะกันนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตนะครับคุณมิมกับคุณเบนนะครับ เจ้าของงานไว้นะครับ เอาบรรยากาศรอบๆที่เรา ไปถ่ายเมืองซิดนีย์นะครับ แสงแดดสวยๆ แล้วก็ภาพบรรยากาศข้างในนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ Enjoy view ครับ
พอแล้วคนดูปวดหัวใช่ ของรถเลย เดี๋ยว รอฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่อันนี้รถพี่โด CX-5 โมนิวนี้สวยมากเลยนะผมชอบนะกระจังหน้าแบบสวยเลยอ่ะ สวยสวย นี่ครับ sponsor by จันโดนะครับ ใส่เติมเต็มถังแล้วก็ใส่นี่ไปเนาะพี่ โจบอกล้างหัวฉีดนะฮะรถแรงเนาะขวดเข้ากับสีรถสุดๆเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเต็มถังก่อน แล้วไอ้นี่แม่งเติมได้แต่ โอ้98 only อ่ะ <laughs> โคตรเปลืองเลยรถผมอ่ะ98 only ด้วยนะ เริ่มยังไงดี ก็คือกลับมาจากซิดนีย์นะฮะ ถ้าทุกคนดูคลิปก็คือไล่เรียงลำดับกันมาเลยเนาะ คือตอนนี้กลับมาจากซิดนีย์แล้วนะครับ เอาจริงๆกลับมาจากซิดนีย์ได้ 4-5 วันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายเลยนะครับผม หลายๆคนก็ถ้าดูจากต้นคลิปมาเนาะ ตั้งแต่เราไปดูรถกันมาเลยจนถึง โอเค เลือกรุ่นนี้ เลือกสีนี้ เลือกคันนี้ แล้วก็ทำเรื่องทำเอกสารนะฮะ ความจริงคือ process มันค่อนข้างยุ่งยากมาก แล้วเราก็ไป holiday ที่ ซิดนีย์กันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ รถมันต้องรับ ตั้งแต่ 1-2 วันก่อนที่เราจะบินไปซิดนีย์นะครับแต่คือมันไม่เสร็จนะครับ เราก็เลยต้อง รับรถหลังจากกลับมาจากซิดนีย์นะครับ ถ้าตามที่ทุกคนดูก็คือเราบินกลับมาจากซิดนีย์เนาะ แล้วตอนนี้ก็คือ process จนถึงขั้นรับรถแล้ว ตอนนี้รถอยู่กับไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอนชื่อเป็นของชื่อภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ happy แล้วครับผมทุกคน ต่อไปนี้เรียกผมว่า ไมค์86ได้เลยนะครับผม เพราะรับรถเรียบร้อยแล้ว แล้วรถขับมา 4-5 วันคือรถดีมาก ขับดีมาก มันขับสนุกมากทุกคน มันเหมือนขับโกคาร์ทด้วย มันเหมือน ถ้าทุกคนเคยเล่นโกคาร์ทนะ มันเหมือนขับโกคาร์ท จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำมากใช่ไหมครับด้วยความที่มันเป็นเครื่องบ็อกเซอร์อะ แล้วเวลาเราเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย มันหนึบมาก มันสนุกมากทุกคน มัน happy ผม happy ที่ได้รถคันนี้มามาก วันนี้ก็ขับไปรับภรรยาจากร้านอาหารนะครับ ภรรยาผมเป็นเชฟเนาะ ระหว่างขับกลับมาผมก็ไปเติมน้ำมันมาเต็มถังเลยนะฮะ แล้วก็ ถึงได้มาหยอดไอตัวเมื่อกี้ที่พี่โดให้มาใช่ไหมครับ มีคุณพ่อกับลูกชายนะครับ เป็นชาวออสซี่แหละ ก็ขับรถ BM มาจอดเทียบข้างเรา แล้วก็เขาเปิดกระจกแล้วก็ชี้ให้เราเปิด ลูกชายตัวเล็กเขาสองคนนะฮะ เราก็งงเฮ้ยเราไปขับรถปาดหน้าอะไรเขาหรือเปล่าใช่ไหม ก็ตกใจ เราก็เฮ้ยเราขับรถไม่ดีหรือเปล่า เราเลยนู่นนี่นั่น how many horsepower do you have เขาก็ถามเราแล้วก็แบบ เอ๊ะ ถามอะไรวะ ตอนแรกก็ฟังไม่ถนัดจริงๆ ไม่รู้ว่าน้องพูดว่าอะไร นึกว่าแบบเออ น้อง complain เราหรือเปล่า พอฟังดี อ๋อ ก็เลยคุยกับเขาผ่านกระจกเนี่ยแหละว่า มันแค่ดูแรงเฉยๆรถพี่แค่200ม้าแค่200ตัว รถเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มันแค่แต่งมาเหมือนดูแรงเฉยๆแต่มันไม่ได้แรงอะไรเงี้ย มัน happy นะ ได้ขับรถแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าๆนะฮะ อาจจะเป็นผมอาจจะพาไปแต่งรถนั่นแหละ ก็ตามภาษาผู้ชายเราอะเนาะ ได้รถมาแล้วเราก็อยากจะแต่งนะครับ ลองดูก่อนว่า ไม่แน่อาจจะเป็นท่อเป็นล้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย สปอนเซอร์ที่ไทยถ้าดูอยู่ก็เข้าได้นะฮะ <laughs> ออสเตรเลียกับไทย 9 ชั่วโมงแค่นี้ อยากให้ผมไปอะไรยังไงก็ <laughs> เข้าได้นะครับผม happy แล้วตอนนี้รับรถแล้วครับ อยากดูอะไรอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ หรืออยากช่วยผมแนะนำจัดแต่ง fitment รถยังไงก็ แนะนำมันเข้ามานะครับผม ต่อไปนี้ เรียกไมค์86ได้เต็มตัวแล้วครับ แนะนำกันเข้ามาได้เรื่อยๆครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมา 5 ปีแล้วมั้ง จนย้ายมาอยู่ออสเตรเลียได้ 2 ปีเต็มแล้ว จนมีรถแล้วจนอะไรเงี้ย ผมไม่ได้อัปเดตชีวิตเลยเลยในเพจในช่อง YouTube ของผมด้วย ฝากติดตามชมกันด้วยครับ อาจจะคลับคล้ายคลับคลาช่องพี่จิโร่ที่ US นะครับ แต่ผมก็ได้พี่เขาเป็นแนวทางนะฮะ เราก็ผู้ชายเล่นรถเหมือนกันเนาะ ผมว่าผู้ชายหลายๆคนถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำ YouTube เหมือนผมแหละ ก็คง อยากจะเก็บเขาเรียกอะไร เป็น memory เป็นความจำเป็นอะไรที่เราสามารถจดบันทึกได้นะครับ ก็ โอเคครับ ติดตามกันต่อไปครับทุกคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกัน